กว่าจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานี กว่าคนอุบลจะเป็นคนไทย เรื่องราวนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะกับเนื้อหาสาระดี เข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ ก่อนจะมาฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่เขาบอกว่ากว่าจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีได้นั้น ค่อนข้างที่จะยากลำบากเลยนะคะ และก่อนหน้านั้นคนอุบลคือใครทำไมบอกว่ากว่าจะเป็นคนไทยได้นั้น ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานเลยค่ะ สำหรับอุบลราชธานีนะคะก็คือส่วนหนึ่งของอีสาน เป็นจังหวัดหนึ่งในพื้นที่อีสานใต้ ซึ่งจังหวัดหมายถึงเมืองแห่งบัวบาน หรือเมืองอันมีที่มาจากนครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบานนั่นเองค่ะ ที่ปัจจุบันก็คือจังหวัดหนองบัวลำภู พัฒนาการของอุบลราชธานีก่อนจะเติบโตเป็นเมืองแล้วก็เป็นจังหวัดที่พอจะสรุปได้ดังนี้นะคะ หลังพศหนึ่งพันนะคะ มีรัฐเจนละแรกสุดในอีสาน อยู่บริเวณโขงชีมูลค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ต่อเนื่องถึงจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ กับดินแดนทางทิวเขาพนมดงรัก ทรัพยากรสำคัญของเจนละที่สร้างความมั่งคั่งก็คือเหล็กและเกลือค่ะ ที่มีแหล่งสำคัญมากอยู่บริเวณทุ่งกุลาร้องไห้ สืบเนื่องจากชุมชน สามพัน ปีมาแล้ว ในปีพศหนึ่งพันหนึ่งร้อย ค่ะ วัฒนธรรมทวารวดีจากภาคกลางเข้าอีสาน ถึงอุบลราชธานี วัฒนธรรมทวารวดีได้แก่ศิลปกรรมเนื่องในพุทธศาสนา ผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่น จึงเริ่มปรับเปลี่ยนหินตั้งในศาสนาผีดั้งเดิมให้เป็นเสมาหินค่ะ หลังพศหนึ่งพันห้าร้อย วัฒนธรรมขอมจากทะเลสาบกัมพูชาแผ่เข้าสู่อีสานถึงอุบลราชธานี ดังปรากฏชุมชนโบราณ ปราสาทอิฐและหิน คันดินชักน้ำ เตาเผาเครื่องเคลือบ ขณะเดียวกันการค้าโลกก็ขยายกว้างขวางขึ้น เพราะจีนค้นพบเทคโนโลยีทางการเดินเรือทะเลสมุทร และในปี หนึ่งพันแปดร้อย ข่าและลาวก็เข้าอีสานถึงอุบลราชธานีค่ะ หลังพศสองพันนะคะ อุบลราชธานี โขงชีมูล พวกลาวจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงก็เคลื่อนย้ายหนีความขัดแย้งทางการเมือง มาตั้งหลักแหล่งในอีสานค่ะ แต่อุบลราชธานีขณะนั้นเป็นป่าดงอยู่ชายขอบ จึงไม่มีหลักแหล่งชุมชนถาวรขนาดใหญ่ระดับเมืองค่ะ จะมีก็เมื่อลาวแล้วก็ข่าขยายมาจากที่อื่นๆ ในปีพศสองพันสามร้อยสิบสาม บรรพชนอุบลราชธานีจากนครจำปาสักเข้ามาขอพึ่งสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี แล้วได้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ดอนมดแดง ปัจจุบันก็คือบริเวณอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งในปีพศสองพั พันสามร้อยยี่สิบห้า รัชกาลที่หนึ่งก็โปรดให้ยกฐานะบ้านห้วยเจระแมขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีค่ะ เมื่อวันจันทร์เดือนแปด แรม สิบสาม ค่ำ ปีชวดค่ะ เจระแมนะคะเป็นชื่อห้วย ชื่อหมู่บ้าน ปัจจุบันเรียกบ้านท่าบ่อ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีไปตามเส้นทางไปจังหวัดยโสธรค่ะ ภายหลังมีการตั้งเมืองบริวารต่างๆ เช่นตั้งบ้านโคกปงพะเนียงค่ะ เป็นเมืองเขมราชธานี ตั้งบ้านช่องนางเป็นเมืองเสนางคณิคม ตั้งบ้านน้ำดมใหญ่เป็นเมืองเดชอุดมค่ะ ตั้งบ้านกว้างชะโดเป็นเมืองพิบูลมังสาหาร ตั้งบ้านสะพือเป็นเมืองตระการพืชผล ตั้งบ้านนานกรจอเป็นเมืองวารินชำราบค่ะ ตั้งบ้านทีเป็นเมืองเกษตรสีมา ปัจจุบันก็คืออำเภอม่วงสามสิบนั่นเองค่ะ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รัชกาลที่ห้าก็โปรดให้ปฏิรูปการปกครอง และมีการส่งข้าหลวงจากกรุงเทพมาปกครองเมืองอุบลเป็นครั้งแรก ได้แก่หลวงภักดีณรงค์ค่ะ หรือว่าทัดไกรฤกษ์ ปลัดบัญชีกระทรวงมหาดไทย ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ มณฑลลาวกาว มีกองบัญชาการอยู่ที่เมืองจำปาสัก แต่กรมหลวงพิชิตปรีชากร ข้าหลวงใหญ่ประจำมณฑลลาวกาว กลับทรงเลือกตั้งกองบัญชาการที่เมืองอุบล ทำให้กองบัญชาการมณฑลมาอยู่ที่อุบลตั้งแต่นั้นมาค่ะ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ในเดือนมิถุนายน มีเรือกลไฟชื่อพาณิชย์พัฒนาของบริษัทสยามบูรพทิศสิทธิการ ณ เมืองอุบลค่ะ แล่นรับผู้โดยสารจากเมืองอุบลราชธานีถึงนครราชสีมาตามลำน้ำมูลเป็นครั้งแรก ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เป็นวันแรกที่สายโทรเลขเมืองอุบลกรุงเทพเปิดใช้การได้ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ผลจากเหตุการณ์รศหนึ่งหนึ่งสอง ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงตกเป็นของฝรั่งเศส ส่วนฝั่งขวาเป็นของสยาม อุบลที่สังกัดมณฑลลาวกาว จึงเปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลตะวันออกเฉียงเหนือ และเรียกชาวอุบลว่าคนชาติไทยบังคับสยาม ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม มีกลุ่มตั้งตนเป็นเอกเทศ เรียกตนเองว่าผู้มีบุญ แต่ถูกผู้อื่นเรียกว่าผีบุญ โดยเริ่มขึ้นทางเมืองตะการพืชผล แล้วแพร่ไปทางเมืองอื่น และเกิดขบวนการผีบุญขึ้น เนื่องจากการปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่ห้า ทำให้หัวหน้าชาวพื้นเมืองดั้งเดิมหมดอำนาจลงไป และในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เมืองอุบลราชธานีก็เปลี่ยนเป็นจังหวัดอุบลราชธานี ในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า รัชกาลที่หกก็โปรดเกล้าให้ร่วมมณฑลอุบลราชธานี มณฑลร้อยเอ็ด และมณฑลอุดรธานี เข้าเป็นภาค เรียกว่าภาคอีสาน ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังจากเส้นทางรถไฟจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ถึงสถานีปลายทางที่วารินชำราบ อุบลราชธานีค่ะ พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตย มีผู้นำทางการเมืองคนสำคัญก็คือ นายทองอินภูริพัฒน์ นายเลียงชัยการ นายฟองสิทธิธรรม ได้รับเลือกเป็นผู้แทนราษฎรจากจังหวัดอุบลราชธานี จนกระทั่งในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ชาวอุบลราชธานีที่ถูกเรียกว่าลาวมาแต่เดิม ต่อไปนี้เป็นคนไทยหมดทุกคนค่ะ เพราะรัฐบาลเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามมาเป็นไทยนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานี กว่าจะเป็นไทยได้ ก็ใช้เวลายาวนานมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านไหนมีข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูออนได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ